Hi, welcome back to our English channel. สวัสดีครับ มาตอบคำถามให้กับคุณอนุชานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคุณอนุชาเดียวกันกับคุณอนุชาที่เรียน e-learning กับผมอยู่หรือไม่นะครับ ที่ได้ลงเรียนเมื่อวานนี้นะครับ โอเค อย่างไรก็ตามนะครับ ขออนุญาตตอบคำถามให้กับคุณอนุชานะครับ ขอบพระคุณมากสำหรับคำถามนะครับที่ถามเข้ามานะครับว่าตอนที่เราอ่านเราจะต้องแปลไว้ก่อนไหมนะครับ หรืออ่านไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องแปลนะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของการเรียนภาษาของผู้ใหญ่นะครับหรือ adult learner นะครับซึ่งแตกต่างจากการเรียนของเด็กนะครับ แล้วก็เรากำลังพูดถึง adult learner ที่เป็นการเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 2 และในฐานะภาษาต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องเริ่มจากการสร้าง input นะครับ input ก็คือสร้างฐานความรู้ในภาษาที่เรากำลังเรียนนะครับในภาษาที่ 2 การสร้าง input นะครับเราไม่สามารถทำได้จากการฟังเนาะเพราะเราจะฟังไม่รู้เรื่องในสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าเมื่อสมองมีภาษาที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับเราความสามารถในการฟังของเราจะลดลงนะครับเราจะฟังได้เฉพาะสิ่งที่เรารู้และเข้าใจอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ต้องหันมาอีกวิธีหนึ่งในการรับ input นะครับก็คือการอ่าน ซึ่งมีหลักการตามหลักทฤษฎีของ input hypothesis นะครับอยู่ง่ายๆ 2 อย่างนะครับนั่นก็คือจะต้องเป็น comprehensible input นะครับหรือเรียกว่า CI comprehensible input ก็แสดงว่าเราจะต้องเข้าใจเนาะเราจะต้องทำด้วยความเข้าใจและอันที่2นะครับต้องทำแบบ consciously นะครับ consciously ก็คือต้องมี awareness นะครับต้องตั้งใจนั่งดูทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ มีสตินะครับเพื่อเราจะได้เข้าใจพอเข้าใจแล้วปุ๊บเราก็จะเก็บเข้าสู่ฐานข้อมูล เมื่อมีฐานข้อมูลในภาษาที่ 2 มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อิทธิพลของภาษาที่ 1 ก็จะลดลง เราก็จะคิดได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถสื่อสารได้เร็วขึ้น ขั้นตอนต่อไปก็คือไปสู่การทำ interaction นะครับเพราะฉะนั้นการสะสมฐานข้อมูลเหล่านี้นะครับตามหลักทฤษฎีของ constructivism นะครับหรือ constructive learning นั่นเองนะครับสะสมไปเรื่อยๆจนเราสามารถทำ interaction ได้ เราจะต้องแปลหรือไม่คำถามก็คือขึ้นอยู่กับบริบทของผู้เรียน ถ้าผู้เรียนมีประสบการณ์กับภาษาที่ 2 ที่เรียนนะมากเพียงพอนะครับ โดยที่เราแม้ว่าเราจะไม่แปลออกมาเป็นภาษาแม่ของเรา เราก็ยังทำความเข้าใจได้หรือเข้าใจคำว่าเข้าใจเนี่ยมีอยู่หลายระดับนะครับ ไม่ใช่เข้าใจเป็นคำคำคำบางคำไม่เข้าใจบางคำไม่รู้เรื่องเนี่ยนะครับ แล้วก็ตีความมโนมโนเพ้อพกไปเองว่าตัวเองนั้นเข้าใจนะครับ อันนี้เรียกว่าการจินตนาการหรือการเดานะครับ ซึ่งไม่เหมาะกับการเดา การอ่านจะต้องอ่านแบบ intensive reading intensive reading คืออ่านโดยละเอียดทุกคำวิเคราะห์ทุกคำและเข้าใจทุกคำที่เราอ่านนะครับ เมื่อเราเข้าใจทั้งหมดนะครับ เราก็จะสามารถนำเก็บมันเป็นข้อมูลได้ ถ้าเราไม่เข้าใจเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับ อ่านไปก่อน อ่านจับประเด็นสำคัญนะนู่นนั่น skimming scanning อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ วิธีนี้จะไม่เหมาะกับการทำ input นะครับ วิธีนี้นะครับวิธีการอ่านไปก่อน อ่านเอาใจความสำคัญไม่ต้องลงรายละเอียดเนี่ยนะครับ เหมาะสำหรับ 1 การอ่านไปสอบ2นะครับการอ่านเพื่อความบันเทิง หรือ3นะครับการค้นหาว่าสิ่งที่เราอ่านนั้นมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอะไรอย่างคร่าวๆ แต่ถ้าเราจะทำ input นะครับเราจะต้องอ่านโดยละเอียดโดยการแปลทุกตัวนะครับเข้าใจทุกอย่างอาจจะไม่ต้องแปลทุกตัวแต่ถ้าเขาเข้าใจทุกอย่างนะครับเข้าใจทุกอย่างวิเคราะห์ทุกคำไม่มีคำใดที่เราไม่รู้และเราไม่เปิดพจนานุกรม เราอ่านอย่างละเอียดช้าๆเปิดทุกคำที่เราไม่รู้นะครับแล้วก็วิเคราะห์ทำให้ตัวเองนั้นรู้และเข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจเราไม่สามารถนำไปสู่เป็น input ได้ คือไม่สามารถนำไปพูดไปใช้ไปสื่อสารได้ ไม่รู้ว่าจะใช้สื่อสารได้อย่างไร แม้ว่าในประเทศไทยนะครับจะมีคนแนะนำว่าให้อ่านไปก่อนจำทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องแปลแล้วเราจะพูดได้ ถ้าเราไม่แปลและเราเข้าใจมันอย่างแท้จริงโอเคได้ เหมาะสำหรับผู้เรียนที่มีประสบการณ์ทางด้านภาษาที่ 2 มากพอสมควรนะครับหรือมีความรู้ภาษาหรือพูดได้คล่องอยู่แล้ว อาจจะไม่ต้องแปลทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้เรียนที่แบบอ่านและยังแบบมีหลายคำที่ไม่เข้าใจ แต่ก็ข้ามไปเพื่อเอาใจความสำคัญอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เหมาะสำหรับการทำ input นะครับเราจะต้องเข้าใจและต้องทำอย่างมีสตินะครับสองอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่เราฝึกภาษาอังกฤษแล้วไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้และทำโดยไม่มีสตินะครับสิ่งนั้นไม่เรียกว่า input เช่น การเปิดเสียงฟังไว้เรื่อยๆฟังไปฟังไปเรื่อยๆให้หูมันชินให้หูมันชินกับสำเนียงให้หูมันชินให้หูมันชินเนี่ยนะครับไม่มีประโยชน์ไร้ประโยชน์นะครับเพราะมันไม่ใช่ consciously และมันไม่ใช่ comprehensible คือมันไม่เข้าใจและไม่มีสตินะครับการฟังตอนนอนอย่างเนี้ยนะครับสิ่งนี้ก็คือไม่ consciously เพราะนอนแล้วไม่ consciously ไม่ตั้งสติไม่มี awareness ในการเรียนแล้วใช่ไหมแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ไม่เข้าใจและไม่ทำแบบ consciously จึงไม่เรียกว่า input นะครับก็พิจารณาเองว่าในบริบทของตัวเราเองนั้นของแต่ละคนนั้นจำเป็นต้องแปลหรือไม่ขึ้นอยู่กับระดับภาษาของแต่ละคนนะครับโอเคแต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจแล้วก็ต้องแปลเพื่อตัวเองจะได้เข้าใจมากขึ้น เมื่อเข้าใจแล้วจึงจะกลายเป็น input ถ้าไม่เข้าใจก็จะไร้ประโยชน์เสียเวลานะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามมาก ๆ เป็นคำถามที่ดี วันนี้อยู่นอกสถานที่นะครับ <laughs> อาจจะเสียงดังมากไม่ได้ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ มีสิ่งใดเพิ่มเติมก็ถามต่อถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะตอบให้ทุกคำถามครับ